ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับชมบรรยากาศเลยครับ ลงหญ้าอีกแล้วครับเป็นรอบเป็นรอบครับนี่เป็น ว่าลูกผสมนะครับว่าลูกผสม บีฟมาสเตอร์ครับนี่ครับเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์ ช่วงกำลังกินหญ้าครับนี่ การพัฒนาหรือว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นกำลังมากำลังมาดีเลยนะครับ ว่าจะเป็นเม็ดสีนี่ครับ การเลี้ยงว่าต้นน้ำเพราะว่า เป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับหาพ่อพันธุ์ หาแม่พันธุ์มาไว้ในคอกในฟาร์มนะครับเป็นการพัฒนาเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาว่าเขาก็ยังอยู่โตอยู่ครับยังบ่ขึ้นมาลงหลายนะครับ เห็นแล้วผมก็ว่าโอ้ การเลี้ยงว่าพัฒนาสายต้นน้ำเนี่ยเพราะว่าได้ความรู้นะครับได้ความรู้หลายนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าพ่อพันธุ์เรื่องแม่พันธุ์ นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เพราะว่าเป็นคอกนี่ครับ หรือว่าเป็นแปลงหญ้าครับ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สำคัญกับเกษตรกรผู้เลี้ยงว่าคิดอยากเลี้ยงว่าเมื่อใหม่นะครับควรศึกษาไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหญ้าแพงโกลาครับเป็นหญ้าแพงโกลาที่ผมปลูกไว้อยู่ประมาณ สิบกว่าไร่แหละครับสิบสี่สิบห้าไร่เนี่ยครับปลูกไว้ให้เพิ่นได้กินแบบนี้นะครับ นี่ลูกผสมบีฟมาสเตอร์เป็นลูกไส้ของเจ้า วุชเชอร์นะครับนี่ครับลูกไส้ของเจ้าวุชเชอร์ นี่ครับหน้าตาเพิ่นกำลังมา ปีก็กว่าแหละครับ เพิ่นก็สิครบสองปีเดือนธันวาแหละครับปีใหม่พอดีนะครับเพิ่นก็ครบ สองปีนะครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา นะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ การพัฒนาผมก็ ใส่ห่วงไว้เด้อครับใส่ห่วงไว้ นะครับทดลอง เพิ่นเบิ่งไว้นะครับดูแลสุขภาพงัวในช่วงหน้าฝนที่ผมว่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ครับ มันเลี้ยงง่ายครับว่าลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับเลี้ยงง่ายเพิ่นกินบ่ค่อยเลือกครับนี่ กินบ่ค่อยเลือกกินดีนี่ครับ เพิ่นกินหญ้าเพียงโกลาครับ ลูกผสมลูกไส้เจ้าวุชเชอร์ครับ สีหน้าตาความหนาลึกนะครับเป็นเป็นว่า หนาลึกใหญ่นี่ครับนี่ เป็นไรโครงสร้างหนาลึกใหญ่ลำชิงลำโตเพิ่นนี่ครับ เห็นแล้วผมว่าโอ้ ถ้าเพิ่นได้เต็มเต็มง่วยผมว่า หนาคักแล้วครับนี่ ไข่กำลังลง นี่ครับกำลังเติบโต เห็นแบบนี้เพราะว่า งามนะครับเป็นว่าโครงสร้างบ่บ่ใหญ่ปานกลางแต่ว่า เพิ่นได้ความหนาความลึกนะครับได้ความหนาความลึกเข้ามา ลึกแล้วก็เม็ดสีก็ดีครับเม็ดสีลูกผสมนี่ผมว่าได้ขนาดนี้ผมว่าดีแล้วครับ ดีเลยครับลูกผสมบีฟมาสเตอร์ผมว่าได้ประมาณนี้ดีเลยนะครับ การพัฒนาครับ ลูกผสม ผมกับผสมไว้หลายหลายแม่อยู่ครับ ช่วงปีนี้ครับ ผสมไว้ครับผมกับปรับมาเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์แล้วครับส่วนหลายแล้วครับ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับปรับมาให้เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ปรับมาเลยครับช่วง ราคางัวอยู่แบบนี้แหละครับตั้งสั่งใจครับคิดให้ดีครับสิไปสายสวยงามหรือว่าสิไป สายเนื้อก็คิดเอาเลยครับเอาตัดสินใจเลยครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองเลยครับครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ